ครูสายทิพย์
ครูสายทิพย์
ขอสันฐานสะกดด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle นะคะ วันนี้มาทานข้าวกับครอบครัวนะคะ ที่ร้านครูสายฐิพย์นะคะ เดี๋ยว นี่ เขียนอย่างนี้ ข้าวยำทำแกง ไปดูข้างในกัน อันนี้คือลานจอด กว้างมาก ค่ะ ดูยายหลานใส่ชุดนะคะ เขามีวันมาก ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงชาย วิว น่ารักมากเลย เป็นปลาถักนะคะ มีเพลกราวด้วย ส่วน outdoor ก็มี โต๊ะ ด้านนอก อันนี้จะ ส่วนคาเฟ่ข้างใน แบ่งโซนของคาวของหวานอย่างชัดเจน นี่โซนคาเฟ่นะคะ อ๋อ จักจั่นทะเลคั่วพริกเกลือ นานๆ
ความหวังมีความหวัง มีความหวัง เบาๆหนวกหูเขา อะไรของยี มะนาวโหเอามาให้หยางกิน
<laughs>
เปิดเอาไหม แล้วสั่งมะม่วงหาวกัน อันชัน
มันทำหน้า
ของชิม มาแล้ว ดูยิ้ม เอาอัญชันมะนาว เปรี้ยวหวาน ถ้าข้างบนน่ะเลยจะได้ข้างล่างมันหวาน เครื่องดื่ม มีมะม่วงด้วย
ไม่เอาละ
ลูกไปนะ
มันจะทำแก้วเขาหล่นแบบเลย
ลูกมันอ่ะ นี่ ปาก อยู่ในนั้น ยายยายยายแหมพอจะกินแล้วสั่งเรียกยาย
พริกขิงกระดูกฟูปลาดุกฟู อืม
เอากัดคำหนึ่ง เอากัด กินใบทุกใบอย่างอ่ะเอามา
ว้าว
กินทุกอย่างอ่ะดูทำหน้า
อันนี้พวก ทุกคนมันเยอะมาก เยอะจนแบบ ใครสนใจก็ มาเปิด ดูเมนูในร้านเองเด้อ
จะต้องยกไหนข้างล่างมันหวาน
อ่า
เปรี้ยวแล้วก็ฝาด เท่านั้นเนี่ยมากินมาม่าไปเช็ด ไหลแล้วแหละมาม่าก็มี
ของยาย
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปเนี่ย
ช้อนโต๊ะเยอะเยอะเดี๋ยวคน
ขอบคุณค่ะ
เอา
ใบเหลียงผัดไข่ จักรจั่นนะ เลทอด
เอากั้ง แต้มกัน
มามา
แก้มก็ไม่ให้ข้าวก็ไม่ให้
<laughs> เละเทะมาก นี่แผลเล็บขูด ข่วนตัวเอง
ฮะ
ขาหมู
เขาเรียกหมูห้องภูเก็ต
หมูอะไรหมูห้อง
ผักกูดน้ำมันหอย
ภูเก็ต เอาผักได้ไหมคะ
ขนมจีนน้ำยาปู ทุกอย่างสั่งสองชุดสองชุดนะคะ อร่อยเลย <laughs> สบายใจ <laughs> มีความสุข ของหวาน
สลัดลอยแก้วกับว่านหางจระเข้
ด้านนี้ก็เป็นไอติมกะทิ
เป็นไอติมใส่ไหมล่ะเป็นไอติม ไม่ใส่กะทิอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ เอามาลงมา
จับไม่ไหว
อ๋อ โอ้
เดินหาทางไง
ไม้มันไม่เสมอไงไผ่ เขาทรงตัวนี่ไงเนี่ยทรงตัวแบบชาลีแชปลิน เป็นชาลีแชปลิน
ไปดูบีเอ็มคันนั้นเก่า
ไปไหนอ่ะ
คลาสสิก แต่เขาแต่งเครื่องใหม่
คนเก่ายิ่งเก่าใหญ่
ปั๊บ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 หนูเขาไปแล้วไปแล้ว
ไอ้คนเก่าก็ยิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> เฮ้ย อ๋อแดด ทานอิ่มแล้วนะคะกำลังกลับค่ะ ร้อนพอดีเพื่อนโทรมาน่ะเพื่อนโทรมาแล้วตอนนี้ ชวนไป EmQuartier นะคะ จะไปดู surf skate กลับบ้านก่อน ออกจากร้านอาหาร ตอนนี้ก็พา ยังอย่างมา EmQuartier นะคะ เพื่อนโทรตามตั้งแต่อยู่ร้านอาหารนะ ว่าไงเด็กบอด จะไปร้านสเก็ต
เห็นเพื่อนกูมามันมีงานสเก็ตข้างล่าง
ตอนนี้ยังอยู่ปะ
ไม่รู้ว่าหมดแล้วมันมาเมื่อวันพฤหัสกับศุกร์
ชื่อว่าไอคอนสยามตรงนั้น
มันเป็นเซฟตี้ มันมาอยู่คู่ไป
เฮ้ยน่าเดิน
ตื่นตาตื่นใจนะ เราจะข้ามไปร้านบอร์ดเลยปะ
โอเคปะ
เดี๋ยวค่อยว่า
เจอตรงนี้ ยังอยากร้องว้าวเลยใช่ไหมลูก ว้าว อ๋อชอบใจ ยังอยากชอบใจตรงนี้มากเลยใช่ไหม
ลิฟต์ลงไงอ้วนไปลงในห้างอ่ะ
สวยใช่ไหมมีความพาสเทลอ๋อ ยังอยากชอบใช่ไหมครับโลก ว้าวเดี๋ยวกลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ
ใช้บริการในพื้นที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ อ๋ออยากเห็นนกพิราบ <laughs> เออ เออ นกพิราบใช่ไหมครับ นี่ โกเก่งมาลานสเก็ตนะคะแล้วร้านมันอยู่ด้านนอกห้าง เอ็มควอเทีย
ป้ายดำๆนั่นน่ะ
ป้ายดำๆเดี๋ยวไปดูกัน
ป้ายดำๆตรงตึกวะ
อ่ะฮะ แล้วกูเก่งก็ชวนหมามาเล่นด้วย <laughs> แล้วประเด็นก็คือ กระดูกตรงข้อเท้าเพิ่งจะต่อสายไม่กี่เดือน จะชวนเล่น แม่ฉันบอกว่า ถ้าลงหัวแตกตีซ้ำ <laughs> มา ถึงละฮะ ชื่อ ทัสเมน เนี่ยนะ
ได้ครับผม
เฮ้ยมึง
ครับ
มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ลองดู
เนี่ย เล็งอันนี้มานานแล้วแต่ว่ามันเป็นสีส้มอ่ะ
เอาไม่เป็นเสียงทุกอย่างเลย
โอ้
เสียงสปริงพี่
ย อ่ะ
เกียร์ไม่เกี่ยวกับ
โหยังเล่นเหรอลูก ยังต้องเดินให้คล่องก่อนนะเดี๋ยวมามาสอน อ๋อสะอึกเลยลูก
อะไรรูปหล่อ อ๋อล้อมันหนืด ครับผม ข้างในมันจะมีไอ้ตัวแดงๆมันจะเป็น
อากูมาซื้อพ็อปเสริมนะครับ ยังอยากจะเอาตรงนี้เหรอลูกมันคือหมวกนะลูก
โหมาแน่นเลย ครับผม นี่ไงข้าง สั่งมาตรง ข้างคนข้างเนี้ย ตัวหน้าเป็นที่สเปรย์นะ
ดูหน้า แต่ละคน ลายอะไรบ้างเนี่ย นี่บอร์ด รอยตัวนี้สีส้มเนี่ย ไม่มีของ
ให้หมดเลยพี่ถ้าพี่ไปเจออะไรที่แบบน่าสนใจสำหรับพี่พี่ก็แบบบอกผม
โอ้ย
ใช่ครับ
เลย ก่อนที่แบบพี่จะไปซื้อพี่
อันนี้คือ ลบได้เลย
ออกจากร้านแล้วนะพอดีเพื่อนเขาเอาสเก็ตมาให้ที่ร้านดูเพราะว่าเล่นไปแล้วมันมีเสียงอิดแอดอิดแอด แก้ไขได้แล้วครับ กับ EMQuartier ต่อหาอะไรกิน ระวังตกลูก แยกย้ายกับเพื่อนแล้วครับ มากินโคโค่ค่ะ มาม่าอยากกินมากเลย มัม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 วัว หนูตกตกตกนะครัวแล้วบอพีเลยนะฮะ โอ้รอยเล็บนี่น่าสงสาร <laughs> ดื่มแล้วแล้วก็ ฮ่า ชื่นใจใช่ไหมครับ นี่ว้า ยายมาดูกระเป๋านะคะ ว้าว ว้าว หายพร้อมเหี่ยวแล้วครับจังหวะรอคุณยายช้อปปิ้งนะครับ <laughs> ฮะกลับบ้านกันลูก วันนี้มาเจอกูเก่งพาไปร้านสเก็ต บ๊ายบาย